ตอนนี้เป็นช่วงเดือนสิงหาหกสี่นะครับผมเป็นช่วงฤดูฝนซึ่งอากาศเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็จะทำให้หลายๆท่านเนี่ยมีปัญหาก็คือจะมีอาการคัดจมูกจากภูมิแพ้นะครับหรือมีอาการไซนัสเนี่ยครับเกิดขึ้น วันนี้ผมจะเอาเคล็ดลับวิธีการกดจุดนะครับผมด้วยตัวเองเพื่อที่จะเป็นตัวเสริม การลดอาการคัดจมูกแล้วก็ช่วยระบายไซนัสได้ครับผมตามไปชมกันเลยครับ อยู่กับผมนะครับหมอต้อง Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณนะครับผมช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ฝนตกแทบจะทุกวันเลยนะครับผมแล้วก็เวลาที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะครับหลายๆท่านที่มีอาการภูมิแพ้เนี่ยก็จะมีอาการ คัดจมูกคันจมูกนะครับผมแล้วก็หายใจไม่ออกนะครับผมวันนี้ผมเอาวิธีการกดจุดที่ในการที่จะช่วยระบายพวกพวกน้ำมูกนะครับแล้วก็ลดอาการ แน่นจมูกนะครับมาฝากกันก็จะมีอยู่สามท่านะครับผมมามีท่าไหนบ้างตามไปชมกันเลยครับผม ถอดแว่นก่อน <laughs> ท่าที่หนึ่งนะครับผมท่าที่หนึ่งก็คือใช้นิ้วนะครับผมสองนิ้วนะครับผมเคาะตรงบริเวณนี้นี่ครับตรงบริเวณโหนกแก้มของเราเนี่ยนะครับผมตรงบริเวณโหนกแก้มทั่วๆเคาะแบบ ใช้ข้อมือนะครับผมเคาะตึ๊กตึ๊กอย่างนี้นะครับบริเวณที่โหนกแก้มนะครับเคาะแบบนี้นะครับประมาณสิบห้าวินาทีนะครับ เคาะไปเคาะใช้ความแรงแบบปานกลางนะครับผมให้เหมือนมีแรงสั่นสะเทือนนะครับเข้าไปตรงบริเวณตรงบริเวณเขาเรียกว่าไซนัสที่ตรงบริเวณโหนกแก้มหรือเรียกว่าตรงบริเวณ maxilla sinus นะครับผม maxillary sinus เคาะไปสิบห้าวินาทีอ่าอันนี้คือท่าที่หนึ่ง ท่าที่สองนะครับผมใช้ส่วนของสันมือนะครับคือตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมตรงบริเวณนี้ นวดตรงบริเวณเหนือขอบตาตรงบริเวณคิ้วครับผมนะครับก็คือตรงบริเวณ เหนือเบ้าตาลงไปเหนือต่อไอ้กระบอกตาของเราอย่ากดที่ตัวลูกตานะครับผมใช้ตรงสันมือกดที่บริเวณเหนือคิ้วหมุนเป็นวงกลมนะครับผมหมุนเป็นวงกลม อันนี้นะครับผมท่านี้ก็คือหมุนเป็นวงกลมความ ประมาณสิบห้าวินาทีเช่นเดียวกันนะครับท่านี้เนี่ยจะเป็นการที่จะช่วยระบายไซนัสให้มีการหมุนเวียนของเลือดและของไอตัวพวกไอ้น้ำที่มันค้างค้างอยู่นะครับในตรงบริเวณไซนัสที่บริเวณนี้เรียก frontal sinus นะครับให้มีการระบายลงมาได้ดีขึ้นนะครับผมนะสิบห้าวินาทีเช่นเดียวกันกับท่าที่หนึ่ง อ่าโอเค ท่าที่สามนะครับใช้สันมือเหมือนกันนะครับผมกดตรงช่วงบริเวณตรงแถวตรงช่วงหัวนะครับตรงบริเวณขมับเนี่ยครับผมกดบีบนะครับเสร็จแล้วก็ดันขึ้นมาอย่างนี้เหมือนกับเป็นท่าแบบดึงหน้าให้หางคิ้วให้มันขึ้นไปอย่างนี้ อ่าท่านี้นะครับผมมันจะทำให้ตัวตัวโพรงจมูกเนี่ยมันถูกดึงลักษณะดึงมาทางแนวนี้ดึงดึงดึงขึ้นไปอย่างนี้นะครับผมดึงขึ้นอย่างนี้แล้วก็จะทำให้อ่าเหมือนกับไอ้พวก ท่อต่างๆนะครับแล้วก็พวกเสมไอตัวการค้างค้างของไอพวกของเหลวต่างๆที่มันอยู่ในตามโพรงจมูกโพรงไซนัสเนี่ยถูกดึงออกนะครับแล้วก็จะมีการระบายออกมาได้ดีขึ้นนะครับอ่าทำอย่างนี้นะครับผมกดตัวเล็กเข้ามาเสร็จแล้วดันขึ้นไปข้างบน นะครับเหมือนกับ เป็นท่านวดหน้าไปในตัวนะครับผมอ่าทำอย่างนี้นะครับผมประมาณสัก สิบถึงสิบห้า ครั้งครับผม สอง กดไปนะครับผมสาม กดที่ขมับดันขึ้นสี่ ห้า นี่นะครับผม ทำสิบทีนะครับผมอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างห้าครั้งสรุปก่อนจบนะครับผมสามท่านะครับที่จะช่วยในการระบายลดอาการภูมิแพ้นะครับผมแล้วก็การระบายพวกน้ำมูกอะไรที่มันอยู่ในในตามโพรงไซนัสท่าที่หนึ่งนะครับผมใช้นิ้วสองนิ้วนะครับเคาะที่ตรงนี้โหนกแก้มสิบห้าวินาทีต่อไปใช้สันมือนะครับผมกดคลึงเหนือกระบอกไอตัวเหนือคิ้วห้ามกดกระบอกตานะครับคลึงเข้าไปสิบห้าวินาทีนะครับผมท่าที่สามใช้ตรงบริเวณฝ่ามือเหมือนกันนะครับผมกดบีบตรงบริเวณขมับกดเข้าไปข้างในอย่างนี้ครับผมเสร็จแล้วดันขึ้นเออลูดขึ้นไปนะครับเหมือนเป็นการดึงหน้านะครับผมปื๊ดอย่างนี้นะครับมันจะช่วยให้เรารู้สึกว่าตรงนี้มันจะถูกดึงออกนะครับจมูกเราก็จะโล่งขึ้นนะครับผมสามท่านะครับผมที่จะช่วยลดอาการคัดจมูกแล้วก็ระบายของเสียต่างๆที่อยู่ในโพรงไซนัสและมีส่วนช่วยในการทำให้อาการคัดจมูกแน่นจมูกแล้วก็ไซนัสอักเสบเนี่ยหายได้เร็วขึ้นครับผมเอาละครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับและเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ส่งให้เพื่อนดูนะครับผมแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ Subscribe ด้วยครับจะมีคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อๆไปมาฝากกันนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ